สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสาธิตในเรื่องของการใช้งานตัว Job Feature ของตัว SECPlayground นะครับหรือก็คือการสมัครงานผ่าน SECPlayground นั่นเองนะครับในที่นี้เนี่ยผมเป็น User ชื่อว่า Demo หนึ่งนะครับในตัวของ User นี้เนี่ยผมจะสมัครงานผ่าน SECPlayground ทำยังไงบ้างอันนี้ครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยการใช้งานตัว SECPlayground เนี่ยเราจะได้เห็นนะครับโดยปกติแล้วเนี่ย SECPlayground เป็นเครื่องมือเป็นแพลตฟอร์มสำหรับในการเรียนรู้เรื่องของ Cyber Security ถูกไหมครับทีนี้เนี่ยเรื่องของตัวการเรียนรู้ที่ว่าเนี่ยหลังจากที่เราเรียนรู้แล้วนอกเหนือจากเรื่องของการเรียนรู้ไปแล้วนะครับเราก็จะมีเรื่องของการที่จะเอาตัวของโปรไฟล์ของเรานี่แหละนำเสนอให้กับตัวของบริษัทไหนๆก็แล้วแต่มาดูอีกทีว่าเฮ้ยตัวของเรานั้นมีความสามารถแค่ไหนนะครับ ซึ่งในตัวของคนที่สามารถจะดูโปรไฟล์ของเราได้เนี่ยก็คือเรื่องของตัว เอช อาร์ ของทาง Enterprise นั่นเองนะครับในที่นี้นะครับเราเริ่มจากเรื่องของการสมัครงานก่อนนะครับโดยที่ไปที่ตัวของ Job นะครับ เมื่อเข้าไปที่ Job เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเจอหน้านี้นะครับเจอว่าเอ้ย Open your opportunity in cyber security industry ก็คือเฮ้ยเราเปิดเออเราเปิดที่จะรับเรื่องของตัวเอ่อสมัครงานหรือเปล่านะครับเราก็กด join นะครับจากนั้นเสร็จแล้วก็ทำการกรอกข้อมูลครับตัวของข้อมูลในในที่นี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เราเอ่ออยากให้ตัวของ เอช อาร์ เห็นนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราก็ควรจะกรอกให้ตามจริงที่สุดเพื่อจะให้ว่ามันสามารถตรวจสอบได้จากตัวของ เอช อาร์ นะครับเพราะว่าไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่สุดท้ายตัวของ เอช อาร์ เองก็สามารถที่จะไปตรวจสอบข้อมูลของเราได้อีกทีหนึ่งอยู่ดีนะครับใน part นี้ก็จะเป็นเรื่องของผมใส่เป็นข้อมูลเป็น graduate ก่อนนะครับจากนั้นเสร็จก็ใส่ปีสมมุติผมยกตัวอย่างเช่นผมเกิดปี สองพัน นะครับ วาย ทู เค เบอร์โทรศัพท์นะครับจริงๆควรเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ถูกต้องเพื่อจะให้ตัวของ เอช อาร์ นั้นสามารถโทรไปหาได้นะครับ แต่ในที่ผมใส่เป็นเบอร์เอ่อเป็นศูนย์ศูนย์ก่อนนะครับแล้วก็นี้เป็นตำแหน่งเอ่อเป็นสถานที่ทำงานที่ผมอยากจะสมัครครับในที่นี้เนี่ยผมอยากจะสมัครอยู่ทำงานอยู่แถวกรุงเทพนะครับแล้วก็แถวบางเขนอ่ะบางแคแล้วกันอันนี้แถวบางแคนะครับส่วน ซี วี Resume นะครับสามารถจะอัปโหลดก็ได้ เอ่อยังไงก็ได้นะครับคือจะอัปโหลดหรือไม่อัปโหลดแล้วแต่ตัวของผู้สมัครเองเลยนะครับ จากนั้นเสร็จแล้วครับก็เป็นตำแหน่งสามตำแหน่งที่เรา prefer ว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะสมัครเนี่ยสมัครตำแหน่งไหนนะครับในที่นี้สมมุติผมอยากจะสมัครเป็นเอ่อ Enterprise Architecture นะครับเป็น Research and Development Engineer เอ่อแล้วก็ตัวของอะไรดีล่ะอีกสักตำแหน่งหนึ่งเป็น เอ่อ Secure Software Assessor ก็ได้นะครับจากนั้นเสร็จแล้วกด next ครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นเรื่องของตัวโปรไฟล์ที่เราจะโชว์ให้กับตัวของ เอช อาร์ เห็นครับว่าโอเคหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับเสร็จแล้วก็กด next ครับ ส่วนที่เหลือสุดท้ายจะเป็นเรื่องของ privacy ครับ คือด้วยด้วยความที่ตัวของระบบ SECPlayground เองเนี่ยเรามีเรื่องของ comply ตาม พี ดี พี เอ นะครับ เราก็จะมีเรื่องของพวกฟอร์มตรงส่วนนี้ให้ตัวของ user นั้นยินยอมก่อนที่จะเอาข้อมูลไปใช้งานด้วยนะครับ agree to term นะครับ แล้วก็กด submit นะครับ เสร็จแล้วครับเรียบร้อยการสมัครงานเรียบร้อยแล้วครับของตัว SECPlayground ในข้อมูลตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวของฝั่งโปรไฟล์ที่เราจะเจอประมาณนี้ที่ที่เราจะแสดงขึ้นมาให้กับตัวของทาง เอช อาร์ ได้เห็นนะครับ วนกลับไปที่ตัวของทางทางฝั่ง เอช อาร์ กันบ้างนะครับ ในฝั่งของ เอช อาร์ เองครับ ในที่นี้เนี่ยเป็น user ผมเองนะครับ ก็ไปที่ตัวของทาง job นะครับ แล้วเสร็จแล้วในตัวของ เอช อาร์ เองเนี่ยจะมีเมนูที่ชื่อว่า search candidate โผล่ขึ้นมานะครับ ให้เรากดที่ search candidate นะครับ จากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลของตัวผู้ใช้งานอื่นๆใดๆนะครับ ในที่นี้ผมต้องการหาคนที่อยู่ที่ prefer ตำแหน่งเป็นกรุงเทพนะครับ แล้วก็บางแคนะครับ ที่พูดถึงไปก่อนหน้านี้ กด search ก็จะมีข้อมูลของ user ต่างๆโผล่ขึ้นมานะครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะเลื่อนไปที่ตัวของ demo หนึ่งนะครับ อ่ะ demo หนึ่งอยู่ด้านล่างสุดตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวของเราเนี่ยก็จะโผล่ขึ้นข้อมูลขึ้นมาเลยว่า โอเค เรา prefer ในเรื่องของตำแหน่งนี้นะครับ มี Enterprise Architecture มี Research and Development Specialist แล้วก็ตัวของ Secure Software Assessor โดยตัวของฝั่ง เอช อาร์ เองนะครับ สามารถที่จะดูข้อมูลของเราได้โดยกดที่ View Profile ตัวของเออทาง เอช อาร์ เองจะรู้เลยว่า อ๋อ โอเค เราเคยเล่นในหมวดไหนมา เราเคยเล่นใน lab อะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีเรื่องของเราในตำแหน่งของเอ่อจากระบบทั้งหมดเนี่ย เราอยู่ในระดับตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับเอ่อเราเล่นไปเมื่อไหร่ เราสมัครตำแหน่งเอ่อเราสมัครมาเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับ พวกนี้เป็นส่วนที่ เอช อาร์ เขาจะนำไปตรวจสอบแล้วก็ดูอีกทีว่า เอ้ย มันเป็นตรงกับที่ทาง เอช อาร์ เขามองหาไหม ในการที่จะเอามาร่วมกันร่วมงานด้วยกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิดีโอสำหรับการแสดงนำเสนอส่วนของ Job Feature ของทาง SECPlayground นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ